นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนะโมมหา
วรรคที่หนึ่งเรื่องที่8ทางให้พบสิ่งอันเป็นสาระ พระพุทธภาษิต อาสาเรสารมติโน สาเรจะอาสารดัสสิโน เตสารังนาทิคัจฉันติ มิจฉาสังกัปปโคจรา สารัญจะสารโตยตวา อาสารัญจะอาสารโต เตสารังอธิคัจฉันติ สัมมาสังกัปปโคจรา บุคคลใดเห็นสิ่งอันไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ บุคคลนั้นมีความดำริผิดประจำใจ ย่อมไม่อาจพบสาระได้ ส่วนบุคคลใดเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าเป็นสาระ สิ่งอันไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ บุคคลนั้นมีความดำริถูกประจำใจ ย่อมสามารถพบสิ่งอันเป็นสาระ อธิบายความ หากจะตั้งปัญหาถามก่อนว่าอะไรคือทางให้พบสาระ ก็ตอบโดยอาศัยพระพุทธภาษิตนี้เป็นหลักว่า สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นถูก อธิบายว่าความเห็นชอบย่อมนำไปสู่การกระทำชอบและพูดชอบ ตลอดถึงความพยายามชอบ มิจฉาทิฏฐิเป็นยอดโทษฉันใด สัมมาทิฏฐิก็เป็นยอดคุณฉันนั้น บุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิประจำ เหมือนมีกุญแจไขเข้าไปในห้วงอันเต็มไปด้วยสาระ ส่วนคนมีมิจฉาทิฏฐิประจำใจหาเป็นเช่นนั้นไม่มีแต่จะเดินเข้ารกเข้าพง นำชีวิตไปสู่ความล่มจมล้มเหลว เปรียบด้วยเรือ สัมมาทิฏฐิก็เป็นหางเสือ ให้เรือแล่นไปในทางอันถูกต้อง หลีกหินโสโครกและอันตรายต่างๆ คนเราจะพบสาระหรืออสาระก็แล้วแต่การเลือก และความเห็นอันถูกหรือผิดของตน ถ้ารู้จักเลือกและมีความเห็นถูกอยู่คู่ใจแล้ว ย่อมประสบสิ่งอันเป็นสาระจนได้ ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องประกอบ อาจารย์สัญชัย สัญชัยเป็นคณาจารย์คนหนึ่งในบรรดาคณาจารย์มากมายในกรุงราชคฤห์ สัญชัยพอใจเป็นนักพรตประเภทปริพาชก ดังนั้นบางคราวเราจะได้ยินคำว่าสัญชัยปริพาชก เขาเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ในสมัยที่ท่านทั้งสองยังเป็นหนุ่มชื่ออุปติสสะและโกลิตะอยู่ ขอกล่าวเรื่องของท่านทั้งสองเล็กน้อยก่อน เพื่อให้เรื่องเชื่อมกันสนิท ในสมัยเป็นฆราวาส อุปติสสะและโกลิตะเป็นเพื่อนรักกัน และมั่งคั่งด้วยกันทั้งสองคน บิดาของอุปติสสะเป็นผู้ใหญ่บ้านในอุปติสสะคาม บิดาของโกลิตะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในโกลิตะคาม สองตระกูลนี้มีความสัมพันธ์เป็นสหายกันมา7ชั่วอายุคนแล้ว เมื่อเติบโต ทั้งสองได้ศึกษาศิลปศาสตร์อันเป็นทางเลี้ยงชีพ และทางนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จทุกประการ เขาชอบไปดูมหรสพบนยอดเขา ย่อมหัวเราะในที่ควรหัวเราะ เศร้าสลดในที่ควรเศร้าสลด และให้รางวัลแก่ผู้แสดงที่ตนชอบใจ ต่อมาวันหนึ่ง อุปติสสะมีอาการแปลกไป คือนั่งเฉย เหมือนคิดอะไรอย่างหนึ่งอย่างลึกซึ้ง โกลิตะจึงถาม อุปติสสะตอบว่า สหายเอ่ย ข้าพเจ้าคิดอยู่ว่า คนเหล่านี้ไม่ถึง100 ปีก็คงจักต้องตายกันหมด จะเพลิดเพลินอะไรกันอยู่ เราน่าจะแสวงหาโมกขธรรม โกลิตะรับว่าเขาก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน และกล่าวว่า เราออกแสวงหาโมกขธรรม คือธรรมอันเป็นทางให้พ้นทุกข์กันเถิด แต่การแสวงหาโมกขธรรมนั้นควรได้บวชในสำนักใดสำนักหนึ่ง ทั้งสองตกลงกันแล้วพร้อมด้วยบริวารคนละ500 ออกบวชในสำนักของอาจารย์สัญชัย ตั้งแต่ทั้งสองสหายบวชแล้ว สัญชัยก็เป็นผู้เลิศด้วยลาภและบริวาร ล่วงไปเพียง 2-3 วัน อุปติสสะและโกลิตะก็สามารถเรียนจบคำสอนของอาจารย์ เมื่อทราบจากอาจารย์สัญชัยว่าไม่มีคำสอนอื่นใดอันยิ่งกว่านี้แล้ว เขาทั้งสองคิดกันว่าการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของอาจารย์สัญชัยไม่มีประโยชน์อะไร เราทั้งสองออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม แต่ไม่สามารถพบได้ในสำนักของอาจารย์ผู้นี้ อันชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่นัก เราเที่ยวไปในคามนิคม ชนบท ราชธานี คงจักได้พบอาจารย์ผู้แสดงโมกขธรรมเป็นแน่แท้ ตั้งแต่นั้นใครพูดว่าที่ใดมีสมณพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิต ทั้งสองก็ไปทำการสากัจฉากับสมณพราหมณ์นั้น ปัญหาที่เขาถาม Ajahn เหล่านั้นไม่อาจแก้ได้ แต่เขาสามารถแก้ปัญหาที่ Ajahn เหล่านั้นถามได้ เขาเที่ยวแสวงหา Ajahn ทั่วชมพูทวีป แต่ไม่ประสบ จึงกลับมาสู่สำนักเดิม นัดหมายกันว่าใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อน ขอจงบอกแก่กัน ระยะนั้น พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จถึงกรุงราชคฤห์ ประทับอยู่ณเวฬุวัน อันพระราชาพิมพิสารทูลถวาย พระสาวกรูปหนึ่งในจำนวนปัญจวัคคีย์คือพระอัสสชิ ออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ในเช้าวันหนึ่ง อุปติสสะบริโภคอาหารเช้าแล้วก็ออกแต่เช้าเหมือนกัน เขาได้เห็นพระอัสสชิแล้วรำพึงว่า นักบวชอย่างนี้เราไม่เคยพบเลย คงจักเป็นรูปหนึ่งรูปใด ในบรรดาผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตผลในโลก ฉะไหนหนอเราจะเข้าไปสอบถามความสงสัยของเราได้ เขากลับคิดว่าเวลานี้ยังไม่ควรก่อน เพราะพระกำลังบิณฑบาตจึงติดตามไปข้างหลัง เขาเห็นพระเถระได้อาหารบิณฑบาตพอสมควรแล้ว ไปสู่ที่แห่งหนึ่งเพื่อฉัน เขาเห็นพระเถระแสดงอาการว่าจะนั่ง จึงได้จัดตั้งของปริพาชกสำหรับตนถวาย เมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้ว ก็ได้รินน้ำในกุณโฑของตนถวายแล้วถามว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดพอง ท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิคิดว่า โดยปกติปริพาชกย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนา เราจักแสดงความซึ้งในพระศาสนาแก่ปริพาชกนี้ แต่ได้กล่าวถ่อมตนก่อนว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานนัก ยังเป็นผู้ใหม่อยู่ ข้าพเจ้าไม่สามารถแสดงธรรมโดยพิสดารได้ ปริพาชกเรียนว่า ข้าพเจ้าชื่ออุปติสสะ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวธรรมตามสามารถเถิด จะน้อยหรือมากไม่สำคัญ การแทงตลอดธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการแต่ใจความเท่านั้น พระอัสสชิจึงแสดงหลักสำคัญแห่งพระพุทธศาสนาทั้งปวง อันรวมเอาหลักอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทไว้ด้วย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักแห่งเหตุผล ดังนี้ สิ่งทั้งปวงย่อมมีเหตุเกิดแต่เหตุพระตถาคตเจ้าตรัสบอกเหตุและวิธีดับไว้ด้วย พระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกฟังแล้วเพียงสองบทต้นเท่านั้นก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เมื่อพระเถระกล่าวจบลงเขาได้เรียนท่านว่า ท่านไม่ต้องขยายธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปแต่ว่า ข้าพเจ้าอยากทราบว่าพระศาสดาของพวกเราประทับอยู่ที่ใด พระอัสสชิตอบว่า เวลานี้พระศาสดาประทับอยู่ณเวฬุวันกลันทกะนิวาปะ ปริพาชกเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านได้โปรดล่วงหน้าไปก่อนเถิด ข้าพเจ้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งได้ทำสัญญากันไว้ว่าผู้ใดได้บรรลุธรรมก่อนจงบอกกัน ข้าพเจ้าจากไปบอกเพื่อนแล้วพากันไปสู่สำนักของพระศาสดา เขาหมอบลงแทบเท้าของพระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ กระทำประทักษิณสามรอบแล้วไปสู่อารามของปริพาชกเพื่อบอกธรรมแก่โกลิตะผู้สหาย โกลิตะเห็นสหายมาสังเกตสีหน้าและอาการแล้วรู้ว่าอุปติสสะคงได้บรรลุธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้จึงถาม อุปติสสะบอกความทั้งปวงแล้วโกลิตะก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผลเหมือนกัน ทั้งสองชวนกันไปเฝ้าพระศาสดา แต่อุปติสสะระลึกถึงอาจารย์จึงเข้าไปหาอาจารย์เล่าความทั้งปวงให้ฟังแล้วชวนอาจารย์ไปเฝ้าพระศาสดาด้วย แต่สัญชัยไม่ยอมไป อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ชั้นครูบาอาจารย์แล้วไม่ควรไปเป็นศิษย์ของใครอีก เมื่อสองสหายขยันขยอหนักเข้าสัญชัยจึงถามว่า ในโลกนี้มีคนโง่มากหรือคนฉลาดมาก สองสหายตอบว่ามีคนโง่มาก สัญชัยจึงสรุปว่า ขอให้พวกฉลาดฉลาดไปหาพระสมณโคดมเถิดส่วนพวกโง่ๆจงมาหาเราและอยู่ในสำนักของเรา เมื่อเห็นว่าชักชวนอาจารย์ไม่สำเร็จแน่แล้วสองสหายก็จากไป ศิษย์ในสำนักของสัญชัยได้ตามไปด้วยเป็นจำนวนมากประหนึ่งว่าอารามนั้นจะว่างลง สัญชัยเห็นดังนั้นเสียใจจนอาเจียนออกมาเป็นเลือด ศิษย์ของสัญชัย250คนคงจะสงสารอาจารย์จึงกลับเสียในระหว่างทาง คงติดตามสหายไป250คน เมื่อเขาทั้งสองถึงเวฬุวันนั้นเป็นเวลาที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัท ทอดพระเนตรเห็นสองสหายกำลังมาจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสองสหายคืออุปติสสะและโกลิตะกำลังมา เขาทั้งสองจักเป็นอัครสาวกของเรา สองสหายถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือการอุปสมบทที่พระศาสดาทรงประกอบเอง เพียงแต่ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุได้เท่านั้นก็ครองจีวรได้ไม่ต้องมีพิธีอะไร แล้วพระศาสดาทรงขยายพระธรรมเทศนา มุ่งเอาอุปนิสัยของบริวารแห่งสหายทั้งสองเป็นเกณฑ์เพื่อให้ได้สำเร็จมรรคผลก่อน เมื่อจบเทศนาบริวารทั้งหมด250คนได้สำเร็จอรหัตผล ส่วนสองสหายยังไม่ได้บรรลุเพราะเหตุไร ท่านว่าสาวกบารมีญาณเป็นของใหญ่ต้องมีคุณาลังการมากมาย เหมือนการเสด็จของพระราชาย่อมต้องมีการเตรียมการมากกว่าสามัญชน อันหนึ่งคนมีปัญญามากย่อมต้องไตร่ตรองมาก มิได้ปลงใจเชื่อสิ่งใดโดยง่ายแล้วใคร่ครวญให้เห็นเหตุเห็นผลด้วยตนเองก่อนแล้วจึงเชื่อ แต่คนพวกนี้พอสำเร็จอะไรแล้วก็ประดับด้วยคุณาลังการอันเป็นบริวารธรรมแห่งสิ่งอันตนได้สำเร็จนั้น หลังจากบวชแล้วอุปติสสะได้นามใหม่ว่าพระสารีบุตรบุตรของสารีพรามณี ส่วนโกลิตะได้นามใหม่ว่าโมคคัลลานะเพราะเป็นบุตรของโมคคัลลีพรามณี พระโมคคัลลานะบวชแล้ว7 วันไปทำความเพียรอยู่ที่บ้านกันละวาละมุตตะในแคว้นมคธนั่นเอง โงกง่วงอยู่พระศาสดาทรงแสดงธรรมบรรเทาความง่วงแล้วทรงแสดงธาตุกรรมฐานจนพระโมคคัลลานะได้บรรลุพระอรหัตผล ฝ่ายพระสารีบุตรบวชแล้วได้ครึ่งเดือนไปอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตากับพระศาสดา ถ้ำนี้อยู่บนภูเขาคิชกูฏ เมื่อพระศาสดาทรงแสดงธรรมชื่อเวทนาปริคหสูตรคือสูตรว่าด้วยการกำหนดเวทนาแก่ทีฆนขปริพาชกหลานของตนอยู่ ได้ส่งญาณไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนา ได้บรรลุพระอรหัตผลประดับด้วยคุณาลังการทั้งปวง มีปฏิสัมภิทา4และอภิญญา6เป็นต้น ในเวลาบ่ายวันนั้นเอง พระศาสดาทรงประชุมพระสาวกที่พระเวฬุวัน ประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ แล้วทรงแสดงพระปาติโมกข์ ท่าน Ajahn วศินได้ให้ความเห็นไว้ว่าน่าจะเป็นโอวาทปาติโมกข์ กล่าวคือทรงแสดงพระโอวาทอันเป็นหลักในศาสนาของพระองค์ เพื่อภิกษุทั้งหลายได้จดจำและเผยแผ่ต่อไป ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ ภิกษุทั้งหลายติเตียนพระศาสดาว่าทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกอย่างเห็นแก่หน้าไม่ยุติธรรม ตำแหน่งอัครสาวกควรตกแก่พระปัญจวัคคีย์รูปใดรูปหนึ่ง มีพระอัญญาโกณทัญญะเป็นต้น หรือมิฉะนั้นก็พวกพระยสะ พวกภัททวัคคีย์30หรือคณะชฎิลสามพี่น้องมีอุรุเวลกัสสปเป็นต้น เพราะท่านเหล่านี้บวชก่อน แต่พระศาสดาละเลยภิกษุเหล่านั้นเสีย ทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ผู้บวชใหม่เพียง15วันไม่ควรเลย พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นแล้ว ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราให้ตำแหน่งอัครสาวกแก่สารีบุตรโมคคัลลานะเพราะอคติเห็นแก่หน้าก็หาไม่ เราให้ตามมโนปณิธานของเขาทั้งสอง อันหนึ่ง โกณทัญญะและภิกษุเหล่าอื่นมิได้ตั้งความปรารถนาไว้เพื่อความเป็นอัครสาวก เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามจึงตรัสเล่าปุพกรรมและปณิธานของภิกษุนั้นๆมีของพระอัญญาโกณทัญญะเป็นต้น จนถึงปณิธานของพระสารีบุตรที่ตั้งไว้สมัยเป็นสรทดาบส ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วก็หายข้องใจ เรื่องปุพกรรมและปณิธานของท่านเหล่านี้มีพิสดารพอสมควรในอรรถกถาธรรมบท ท่านผู้ปรารถนาโปรดหาอ่านจากที่นั้นเถิด ข้าพเจ้าไม่นำมากล่าวในที่นี้เพราะเกรงจะยาวเกินไป รวมความว่าทุกท่านได้ตำแหน่งอันเหมาะสมแก่บารมีและมโนปณิธานของตน เมื่อพระศาสดาตรัสจบแล้ว พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้ทูลเล่าเรื่องปัจจุบันของตน ตั้งแต่การได้ความสังเวชสลดจิตในการไปดูมหรสพบนภูเขา จนถึงได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิ แล้วชวน Ajahn สัญชัยมาเฝ้าพระศาสดา แต่ Ajahn สัญชัยหามาไม่ เพราะอ้างว่าเป็น Ajahn ของคนเป็นอันมากแล้ว ไม่สามารถเป็นศิษย์ของใครได้อีก พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัญชัยถือสิ่งอันไม่มีสาระว่ามีสาระ ถือสิ่งอันมีสาระว่าไม่มีสาระ เพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ส่วนเธอทั้งสองรู้จักสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ สิ่งไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เพราะเธอเป็นบัณฑิต ละทิ้งสิ่งอันไม่เป็นสาระ ถือเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระ ดังนี้แล้ว ตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งยกขึ้นกล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้นนั่นแหล